โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องทุนน้อยสร้างรายได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองเทคนิคนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคครับจะเป็นเทคนิคอะไรก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็จะไปเล่นที่โต๊ะเกมเหมือนเดิมนะครับผม ของทางค่าย EVO นะครับ โอเคครับผมก็เข้ามาที่หน้าคาสิโนแล้วนะครับ
กรุณาวางเดิมพันของคุณ
ผมก็จะลงให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะผม จากนั้นก็มาดูในส่วนของกำไรขาดทุนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการลงก็ดู ตามผมเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเทคนิคนี้เหมือนผมจะเคยทำแล้วนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเคยทำแล้วนะผมก็ ไม่เป็นไรนะครับปิดคลิปทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ โอเคผมก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไปผมมาดูกันว่าจะได้กำไรไหมนะครับ ภาวนาให้ออกเลข
สีดำ 31 คุณชนะ
ที่มันครอบมาไว้นะผม 4 ตัวเลขนี้นะครับ ก็ตัวอย่างก็จะเป็น2 3 5 6นะครับผมประมาณนี้เนาะ เราจะได้กำไรเยอะนะครับ ทุนที่เราใช้ก็210 บาทต่อรอบนะครับ รอบเมื่อกี้เราก็ขาดทุนไปนะครับผม
สีดำ33คุณชนะ สีแดง16สีดำ8คุณชนะ สีดำ4คุณชนะ
โอเคครับผมก็เท่าที่ผมดูมานะครับ
สีแดง 27
รู้สึกว่าจะขาดทุน แบบยับเลยนะครับผม ยังไม่ได้กำไรหรือว่ายังไม่ได้ตัวเลขที่เราต้องการนะครับผมนะตอนนี้นะ
สีดำ11
อ่ะก็ ขาดทุน เรื่อยๆเลยนะครับผม
สีแดง25สีดำ33คุณชนะ
โอเคครับรอบนี้โชคดีหน่อยนะครับผม ออกเลข33นะครับก็ได้กำไรมาประมาณ240 บาทนะครับผมก็โอเคอยู่นะครับ แต่ขาดทุน ยับเลยนะครับผมกว่าจะได้
สีแดง 21 คุณชนะ
กำไรมา240 บาทนะครับ โอเคผมรอบนี้ก็ได้มาอีกแล้วนะครับอ่ะขออีกสักรอบก็แล้วกันนะครับ ขออีกสักรอบก็แล้วกัน
สีดำ 17 คุณชนะ
โอเคครับ อ่ะพอดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะขาดทุนไปมากกว่านี้นะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็ลองเอาไปเล่นใน demo ดูก่อนก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเอาเงินจริงเข้ามาเล่นนะครับถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ